สิว่าท่านเรียกท่านงานเพิ่น
อุบาทมาเห็นคือแท้
มาแล้วแม่ผู้ใหญ่มาแล้วควายมาแล้ว
เอา
เอา ที่แม่มึงจีมึงเป็นควายมึงก็งอจันตัว
ว้า ว้า โอ้ยอยากกินก๋วยเตี๋ยว
เอาควายมึงคือเบาเปลี่ยน
มันหูจะคว่ำ
ว้า
เออ
ว้า โอ้ยไปสอยดาววังเที่ยงใดเตมาว่ะ
อ่ามึงเอ้ย
มึงบ่หมาน
ว้า
ยังอีกบาท
ว้า โอ้ยผู้ใดจักรยานแม่นหลานกรรมการ
บ่ได้จังไหนเพิ่นจกให้กัน
ว้า
บ่ฮู้จักสันบ่
ว้า
มามันจะไถให้ไถหน้า
เอาเลย
ว้า
มันสิคำจังวะ
ว้า
เอา
เออ
เอาแม่ผู้ใหญ่เจ้าไปแม่ผู้ใหญ่เจ้าไปหยัง
ควายเมียหนีแม่
ว้า โอ้
เป็นหยังบัดนี้
ย เหม็นคือปลาหมึก
ว้าย
มันคือหัวจ้า
มึงก็หูจักว่าไงส้มคือว่าหอมอยู่
เร็วๆไปหยังมึงไปเยอะไปเยอะ
เออได้ควายดีควายงามคือตัวละเนาะ
ไปงามวะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอานะเอา
ไม่หยังล่ะ
ควายคือไปดมหำ
มึงมาดมยังเจ้าของมึงเนี่ย
ชื่นใจ โล่งจมูก
ว่ายว่าเป็นควายกระเทยตีที่เนี่ย
มันกล้วยกระเทยเพิ่น
โอ้ควายบึงการนี่ใส่สูงว่อมเนาะ หามึงเอ้ยกว่าแม่นมาแต่โรงเรียน
กล้วยนักกีฬา
อุบา
ฮะ
ทอง
ไม่หยังล่ะ
ควาย
กูใช้กล้วย
นี่เด้ควายกูเอาเอา ไปหามึงควายขาด
ใส่
นี่เด้แข็งเกลือเดืออยู่นี่ดิ
ว้ายแม่มึงบาดนี่อายคน
หามึงเอาคืนแน่อยากอายคน
อายคนละอายคนลูกข้างมันจังเสียวขึ้นลูกข้างมันแม่
เอาคืนลาคืนคืน
เอาไปเอาไป
โอ้
ว้าย
ยคือได้ควายดีแต่ควายหยังนี่ทั้งใหญ่ทั้งยาวบ่เป็นควายลิโกตี
กล้วยลิโก
ควายลิโก
โอ้ย
เออคือแล้วบาปนี่
จะต่ออะไรก็สิไม่ได้รำ
ไถหน้าเลยคือแล้วเออ
ไถหน้าเลย เอาบักลามาแค้นเป้าขึ้น มาแค้นกับตาก่อน เออเราพ่อจะมาถึงแล้วหน้าหลวงไทยบักโยง
ไม่หยังไทยบักยง
ทงบักไง